สวัสดีครับหมอเก่ง Channel เช้าวันนี้หมอเก่งพามาติดตามต้นมะพร้าวที่สวนหมอเก่ง Channel นะปลูกไว้10ต้นนะครับ ตอนแรกมีปัญหาเรื่องนี่ฮะ นี่มาดูครับนี่ ยอดใบไหม้ใบไหม้แบบนี้ครับใบไหม้แบบนี้ครับใบไหม้ใบไหม้ ใบข้างล่างนี้ใบไหม้ปรากฏว่ามันเกิดจากแมลงดำหนามมะพร้าวนะครับหมอเก่งทำการแก้ไขปัญหาง่ายนิดเดียวนะฮะ มาติดตามเลยนะครับหลังจากเราใส่ลูกเหม็นเข้าไปนี่ฮะใส่ลูกเหม็นเข้าไปในกีบนี่แล้วก็หว่านเกลือเข้าไปนะครับในซอก ต้น มะพร้าวนะผลปรากฏว่านี่ครับใบเริ่มที่จะเขียวแล้วตอนแรกก็หมดกำลังใจในการปลูกมะพร้าวนะครับโอ้ศัตรูมันทำไมมาเยอะแยะแบบนี้เนี่ยใบใหม่ก็เริ่มที่จะเขียวแล้วครับเขียวครับมาดูอีกต้นหนึ่งก็ได้ครับแต่ก่อนต้นมันแบบว่าไม่เจริญเติบโตแล้วนี่ฮะใบข้างล่างแบบนี้ครับตอนนั้นอะ แมลงดำหนามมะพร้าวทำลายไปนะฮะ นี่ครับเกิดใบไหม้แบบนี้เลยใบมันไหม้ตอนแรกเอ๊ะมันเกิดจากอะไรเราก็รดน้ำใส่ปุ๋ยขี้วัวอย่างดีทำไมใบยังไหม้อยู่เลยสรุปแล้วมันเป็นจาก แมลงดำหนามมะพร้าวนะครับแก้ปัญหาง่ายนิดเดียวใส่ลูกเหม็นเข้าไปเลยครับนี่ครับ ปรากฏว่านี่ตอนนั้นมันยังมีปัญหาครับใบจะไหม้แบบนี้ครับนี่ครับใบไหม้แบบนี้เกิดจากแมลงดำหนามมะพร้าวครับ แก้ปัญหาก็โดยการใส่ลูกเหม็นเข้าไป ใส่ลูกเหม็นเข้าไปในกีบในง่ามมัน ง่ามแบบนี้ นี่ครับใส่ลูกเหม็นเข้าไปครับ ปรากฏว่าก็เริ่มที่จะแตกใบใหม่ใบใหม่นะครับใบใหม่ที่ใบไม่ไหม้แล้วครับเดี๋ยวตามไปดูต้นอื่นต่อไปครับ สองต้นนี้ก็โดนทำลายเหมือนกันนะครับจากแมลงดำหนามมะพร้าวครับ เราก็แก้ปัญหาใส่ลูกเหม็นเหมือนกันครับปรากฏว่าโอ้โหเนี่ย ต้นสวยสวยงามขึ้นครับเรียวยาวมากขึ้นเลยนะ นี่ฮะ ก็มีกำลังใจในการที่จะปลูกต้นมะพร้าวแล้วครับตอนแรกก็โอ้ย เศร้าใจเลยนะ เจอแมลงดำหนามมะพร้าวเดี๋ยวหมอเก่งดูดิ ดูเงามันนี่ฮะนี่ฮะใส่ ลูกเหม็นเข้าไปแบบนี้ฮะ ก็พอไล่แมลงได้นะครับ ต้นมะพร้าวเราก็ที่จะเติบโตแล้วนะครับนี่ครับ ใบเขียวสวยงามเลยนะครับไม่มีใบไหม้เรียบร้อยไม่มีใบไหม้เลยนะฮะ นี่ต้นแรกๆเลยนะครับที่โดนแมลงดำหนามมะพร้าวไปทำลายครับดูสิครับสภาพ ก้านนะครับ จะเจอว่าไหม้ครับใบไหม้ใบไหม้ นี่ฮะ ใบไหม้ไหม้หลังจากหมอเก่งทำการแก้ไขนะฮะใส่ลูกเหม็นเข้าไป เกิดการแตกใบใหม่ครับนี่ครับใบเริ่ม ไหม้ลดลงไหม้ลดลงไหม้ลดลงจนไม่ไหม้เลยนะครับเห็นไหมครับนี่ฮะ มะพร้าวต้นนี้นะครับ โดนแมลงดำหนามมะพร้าวทำลายไปนะครับหมอเก่งแก้ปัญหาโดยการใส่ ลูกเหม็นเข้าไปในง่ามในกีบ ในร่อง ก้านใบเลยนะครับแล้วก็ใส่เกลือเข้าไปตรงยอดเลยนะครับนี่ฮะเราก็แค่เอา ใส่เข้าไปแถวนี้ครับ ไปไหนแล้วครับ นี่ครับหมอเก่งก็ใส่เข้าไปในกีบในง่ามแถวพวกนี้แหละครับ ข้างบนพวกนี้ครับ นี่ครับเราก็สามารถที่จะไล่แมลงดำหนามมะพร้าวได้ ใบก็เริ่มที่จะขับมาเขียวสดงดงามแล้วนะครับ นี่ครับเทคนิคง่ายๆนะครับ ในการไล่แมลงดำหนามมะพร้าว ก็ถ้าชอบก็ลองนำไปใช้เลยนะฮะมาลุ้นครับปีหน้าว่า มะพร้าวต้นนี้จะออกลูกหรือเปล่า ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามช่อง หมอเก่ง Channel ขอบคุณครับ